วิธีการโอนเหรียญจาก Binance ไป FTX นะครับใช้เหรียญอะไรโอนดี แล้วมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากเพจลองทุนครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการโอนเหรียญนะครับจาก Binance ไป FTX นะครับว่าเราควรจะต้องใช้เหรียญอะไร แล้วเหรียญนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมในการโอนแพงมากน้อยขนาดไหนนะครับระยะเวลาในการโอนนานไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันแบบ real time เลยเพื่อนจะได้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับคราวนี้ใน Binance แล้วก็ FTX นะครับก็จะเป็น Exchange ที่เป็น Exchange ต่างประเทศทั้งคู่เลย ก่อนที่เราจะโอนเนี่ยเราก็ต้องดู Network ในเหรียญนั้นๆก่อนว่ามันสามารถโอน network match กันไหมนะครับแล้วก็มี choice ให้เลือกเยอะหรือเปล่า ในบางเหรียญเนี่ย ไม่ค่อยมี network ให้เราเลือกนะครับในการโอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ fix ค่าธรรมเนียมไว้เลยอย่างเช่น ETH อะไรเงี้ยค่าธรรมเนียมก็จะประมาณ 700 800 นะครับอย่าง BTC เนี่ยก็ต้องโอน BTC อย่างเดียวนะครับถ้าเกิดสมมติเป็นโอนแบบ on chain เนาะโอนระหว่าง exchange เนี่ยก็ประมาณ 700 800 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้ choice อื่น ใช้ chain อื่น ใช้ network อื่นนะครับในการโอนนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันในตัวหน้าเว็บเบราว์เซอร์เลยครับแล้วเราเข้ามาในหน้า exchange ของ Binance กันแล้วนะครับวันนี้เราจะทำการโอนจาก Binance เนี่ยไปที่ FTX เนาะสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องดูคือ Network เนี่ยมัน match กันหรือเปล่าในเหรียญนั้นที่เราจะทำการโอนนะครับคราวนี้วันนี้เราจะโอนตัวเหรียญที่เป็น stable coin อันหนึงนะครับก็คือ USDT ซึ่งการโอนเหรียญ stable coin เนี่ยมันมีข้อดีอยู่ที่ว่ามูลค่าของเราเนี่ยก็จะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนลดลงหรือว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเป็นเหรียญที่มูลค่าแบบขยับนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราโอนเหรียญอย่างเช่น Bitcoin หรือว่าอย่างเหรียญอย่างเช่น ETH อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นพวก DOT หรืออะไรเงี้ยนะครับเวลาเราโอนเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีความสวิงของราคาเกิดขึ้นนะครับตอนแรกเนี่ยมูลค่าเราอาจจะ10 บาทใช่ป่ะพอเราโอนไปที่ exchange หนึ่งมูลค่าจะ drop เหลือ 9.5 อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีความผันผวนของตัวราคาเหรียญอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ stable coin โอน 10 ก็ได้ 10 นะครับมูลค่าไม่ได้มีการสวิงเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นนิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราลอง test ตัว USDT กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราเข้าไปดูในฝั่งของ FTX ก่อนเพราะเป็นฝั่งรับใช่ไหมครับเข้าไปดู FTX ว่าตัว USDT เนี่ยเขามี network อะไรบ้างที่สามารถรับได้นะครับก็เข้าไปที่เนี่ย wallet ใช่ไหมครับเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็เลือกที่ wallet นะครับแล้วก็ลงมาที่ USDT นะครับตรงนี้ มีคำว่า deposit อยู่ก็เลือก deposit ได้เลยปุ๊บ มันจะขึ้นมาใช่ไหมครับมี network ให้เราเลือกเนี่ยมี Ethereum นะครับ ERC 20 มีอะไร TRC 20 นะครับของ Tron เนาะแล้วก็มีอะไร SPL นะครับแล้วก็มีอีกมีเยอะมากเลย BSC ด้วยนะครับมี BSC ของ USDT ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไร SPL อีกอันหนึ่งนะครับคราวนี้ตัว BSC ก็คือ Binance Smart Chain ใช่ไหมนะครับของ Binance ค่าธรรมเนียมก็ถูกอยู่ละแต่เราไปลองดูกันว่าในฝั่งของ Binance เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ Tron นะครับหรือใช้ ETH หรือว่าใช้ BSC เนี่ยอันไหนถูกสุดเราจะมาลอง test กันนะครับก็ขยับไปที่ฝั่งของ Binance ก่อน เลือกไปที่ Binance นะครับ แล้วก็ไปดูที่ USDT ที่ Withdraw นะครับ เลือกที่ Withdraw แล้วก็ไปที่เหรียญที่เป็น USDT ซึ่งตอนนี้ มูลค่า USDT ของผมเนี่ยที่มีอยู่ในนี้ มีอยู่แค่1ดอลกว่าเองนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการขายเหรียญอื่นนะครับ เป็น USDT แล้วก็เดี๋ยวโอนให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ลองไล่ไปดูด้านล่างนี่เห็นไหมพอเรากด Network ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเนาะว่าเราโอนใช้ Network Binance Chain BEP2 นะครับ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1 ดอลเห็นไหม BSC ค่าธรรมเนียมที่ 0.8 ดอลนะครับ ETH ค่าธรรมเนียมที่ 35 เลยนะครับ SOL นะครับ ค่าธรรมเนียมที่ 1 ดอลเหมือนกัน แล้วก็มี Tron นะครับ Tron ค่าธรรมเนียมที่ 1 ดอลเหมือนกันนะครับ คราวนี้ BSC เนี่ยมันถูกสุดใช่ไหมมันถูกก็จริง แต่ผมอยากจะลองตัว Tron ให้เพื่อนๆดู เพราะว่าในบาง exchange เนี่ยมันใช้ Tron กันเยอะนะครับ บาง exchange ไม่ได้รับ BSC นะครับ เพื่อนๆจะได้เป็น case study ด้วยว่า ถ้าเกิดเราใช้ Tron ในการโอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่เราเลือก Tron เนาะ เลือก Tron ไว้นะครับ แล้วก็ไปดูใน FTX แล้วก็เลือก deposit ใช่ป่ะ deposit แล้วเราก็เลือกในฝั่งของ Tron นะคือไหนอันนี้อันที่2นะครับ Tron TRC 20นะครับ copy ได้เลย copy มานะครับ copy เสร็จปุ๊บ พอมาในฝั่งนี้อ๋อเราต้องทำการ แลกเป็น USDT ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มี USDT เหลือเลยนะครับในนี้
ก็เราไปที่ wallet ก่อน ไปดูที่ว่าตอนนี้เรามีเหรียญอะไรอยู่ จะทำการขายเพื่อนๆเพื่อที่ทำการโอนให้ดูก่อนนะครับ เรามี XLM อยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมทำการโอนอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนดูไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำการขาย XLM แล้วกันเทียบกับ USDT นะครับ ก็คลิกเข้าไปดู ก็มาที่หน้ากระดานละนะครับ คราวนี้
เวลาจะขายใช่ป่ะก็เลือกราคาก็ได้นะครับ เคยทำคลิปไปหลายอันละ ก็จะมีหลาย ๆ ลักษณะการขายไม่ว่าจะเป็น limit เป็น market เป็น stop limit อะไรเงี้ยแล้วแต่การเทรดของเรานะครับ แต่นี้เราต้องการความรวดเร็วเนาะเราก็กดที่ market ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับที่ผมจะขายก็คือ 819 XLM กด sell นะครับเนี่ย match หมดละ order fill นะครับเขียน order fill เราก็เข้าไปดูใน wallet นะครับว่าตอนนี้เราได้ USDT มาหรือยัง ปึ๊บ เรากดที่ Fiat and Spot เนาะลงมาไล่ลงมาเลย นี่เราได้ USDT มาละ 208.2 นะครับ ตรงนี้เราจะทำการโอนออกนะครับ โดยที่กด withdraw ได้เลยนะครับ ตรง USDT เนี่ย อันแรกเนาะ withdraw แล้วก็เราก็ไปเกี่ยว copy มาแล้วเนาะ address เราก็ copy แล้วก็ paste ลงไปเลย เลือก Tron มีหลายอันให้เลือกใช่ป่ะ Tron ก็เลือกเป็น max เลยเนาะ โอนทั้งหมดไป 208 นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเอามาจากเงินมาจาก funding หรือว่าเงินมาจาก spot นะครับเมื่อกี้เงินของเราอยู่ใน spot เนาะ เราก็ติ๊กที่ spot ไปนะครับ แล้วก็กด withdraw พอกดปุ๊บ มันก็จะถามเรื่อง confirmation ว่าเราจะ continue ไหม checking ก่อนนะครับ ให้ดูตัวแรก 3 ตัวแรกนะครับ แล้วก็ 3 ตัวหลังดูดิ TVW นะครับ OKQ อ่ะเราไปดูใน FTX ดูว่าถูกต้องไหมนะครับ TVW OKQ อ่ะโอเค ถูกนะครับ Tron ไหม เห็นไหม Tron นะครับ เราก็ทำการกด continue ได้เลย confirm การโอนนะครับ มันก็จะให้เรา กรอกตัวเลข security นะครับ พื้นฐานทั้งตัวเบอร์โทรศัพท์นะครับ อีเมล แล้วก็มีตัว 2FA นะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ ตัวเบอร์ก่อน เอาตัวเบอร์ก่อน 480306 อีเมลนะครับ อีเมลหนึ่งนะครับ 09064 นะครับ แล้วก็ตัว Google Authent นะครับ โอเค สามอันเสร็จกด submit ได้เลย พอกด submit เสร็จปุ๊บ มันก็จะเขียนว่า withdraw require submit submitted แล้ว ฟรีค่า fee 1 USDT เมื่อกี้มันบอกว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กด waiting approve กด complete มันเมื่อกี้มันเขียนว่าประมาณไม่เกิน 12 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ระยะเวลาในการโอนนานไหมนะครับ ในฝั่งของ Binance เนี่ยเราไม่ต้องทำการ confirm ในอีเมล เพราะว่าเมื่อกี้เรา confirm ในฝั่งของ security code ไปแล้วนะครับ จากอีเมลจากเบอร์จาก 2FA นะครับ เราโอนตอนช่วงทุ่ม 55 ใช่ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งของ FTX เนี่ยมันจะเข้าตอนกี่โมงนะครับ โอเค ตอนนี้ตัว USDT เนี่ยได้เข้ามาในฝั่งของ FTX แล้วนะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม 207.4 นะครับ อันนี้ก็ได้ทำการหักค่าธรรมเนียมไปละ คราวนี้มันนานไหมในการโอน ไม่นานเลย เมื่อกี้เราโอนตอนทุ่ม 55 ใช่ป่ะ ตอนนี้ก็ทุ่ม 59 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน history ดีกว่าว่ามันเข้ามาตอนกี่โมงนะครับ ก็เข้าไปดูในฝั่งของ deposit นะครับ deposit เนี่ยเห็นไหมUSDT เข้ามา confirm จาก address นี้นะครับ ทุ่ม 57 นะครับ นั่นหมายความว่าใช้เวลาในการโอนเนี่ยผ่าน Tron Network เนี่ย TRC 20 เนี่ย 2 นาทีเองนะครับ ก็รวดเร็วมากๆ เสียค่าธรรมเนียม 1 ดอลลาร์นะครับ แต่ตัว BSC เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ test ต่อเลยก็ได้นะครับ โอนกลับไปนะครับ ไอตัว 207 เนี่ยนะครับ โอนกลับไปในฝั่งของ Binance ให้เพื่อนดูนะฮะ จะได้เปรียบเทียบกันดูนะว่า ถ้าเกิดเราโอนผ่าน BSC โอนผ่าน Tron เนี่ย ค่าธรรมเนียมมันต่างกันจิ๊ดนึงนะครับ และเวลาในการโอนเนี่ยอาจจะเร็วกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง test ดู คราวนี้เรามาฝั่งใน Binance ใช่ไหม เราก็ต้องเลือกในฝั่งของ Deposit นะครับ Deposit เลือก Deposit ของ Binance เนาะ เพื่อที่จะฝากเงินกลับคืนมานะครับ เราก็เลือกเหรียญเป็น USDT นะครับ เลือก USDT แล้วก็ Network ที่สามารถโอนได้ เราจะโอนเป็นตัว BSC เนาะ Binance Smart Chain นะครับ ก็ทำการ Copy ตรงนี้ไปเลย Copy กลับไปเนาะ แล้วก็ไปที่ FTX ถูกไหมครับ ในฝั่งโอน เพราะว่าตอนนี้เงินอยู่ใน FTX ใช่ไหม ก็เข้ามาที่ wallet เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ wallet แล้วก็เข้าไปเลือกเข้ามาที่ balance ก่อน เข้าตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ withdraw withdraw คือการถอนใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เหรียญอยู่ในฝั่งนี้ เราต้องถอนจากฝั่งนี้ออกไปนะครับ เราเลือกที่ Max เลยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ address เราก็เลือกเข้าไป มันก็จะให้เราเลือก network อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะมี BSC BP 20ถูกไหมครับ แล้วก็ทำการ confirm ตัว 2FA ในการโอนนะครับ เราจะ recheck ตัว address ทุกครั้งเนาะก่อนการโอน recheck ดู 3 ตัวแรก 3 ตัวหลังนะครับ 0xb เนาะ678 นะครับ เราก็ไปดูดีว่าใน Binance เนี่ย 0xb ป่ะ 0xb ตัว 3 ตัวหลัง 678 นะครับ BSC BP 20นะครับ ถูกต้อง แล้วก็ 2FA เราก็ดูจากในโทรศัพท์ของเราที่เราผูกไว้ในตัวโปรแกรมเนาะ
963721 นะครับปึ๊บ กด withdraw
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกี่นาที เราทำการโอนออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้โอนไปแล้วเนาะที่2ทุ่ม2นาทีนะครับ2ทุ่ม2นาที มี confirm มาที่อีเมลด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูในอีเมลก็ได้ รู้สึกว่า FTX เนี่ยจะไม่ต้องทำการ confirm เนาะในอีเมลอีกทีหนึ่งคือไม่ต้องกด confirm มันแค่แจ้งไว้เฉยว่าเรามีการ withdraw ตามตัวเขาเรียกว่า tag ID อันนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูตามลิงก์ได้นะครับ แต่ไม่ต้องกด confirm ในอีเมลนะครับ ก็มาลองดูกันว่า2ทุ่ม2นาทีเมื่อกี้ เราทำการโอนจาก Binance มา FTX ใช่ป่ะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ 3-4 นาทีเนาะแต่ดูว่าตรงนี้มันเร็วกว่ากันไหม แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่เขาหักเราไปเนี่ยสำหรับ BSC เนี่ยเขาหักเราไปที่ 0.8 ดอลลาร์นะครับ เนี่ยเรา recheck อีกทีหนึ่งดิ แป๊บนึงนะ กดเข้าไปก่อน ลืม พูดให้เพื่อนดูอ๋อ0ดอลลาร์เลยนะครับ ตัว BSC นะครับ ถูกกว่าด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามันถูกแล้วมันเร็วเนี่ย เราก็ใช้ BSC ดีกว่าเนาะนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลองทอนให้เพื่อนดูเนี่ย เพราะว่าทอนเนี่ยเราจะสามารถโอนไปที่อื่นได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OKEX Bybit Deribit อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น case study ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใน exchange ไหนมีการโอนแบบ BSC ได้ที่เขามีการ co กัน มีเปิดรับ BSC เนี่ยเราก็ใช้ BSC ก็ได้ เพราะมันจะเร็วกว่า อาจจะเร็วกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาลอง test กัน แต่ถูกกว่าแน่นอน ก็คือค่า fee 0ดอลลาร์เองนะครับ estimate fee ตรงนี้ที่เขาคิดนะครับ ลองดูซิว่า มันเข้าหรือยังนะครับ เรากดที่ wallet ทีหนึ่ง ที่ wallet ดู ยังไม่เข้านะครับ ยังไม่เข้ามานะครับ รอแป๊บหนึ่ง อาจจะต้องรอก่อน แต่ตัวเงินเนี่ยมันออกจากตรงนี้ไปละนะครับ ออกจากตรงนี้ไปละ อีเมลมาแล้วนะครับ your withdraw นะครับ มันบอกอะไร your withdraw 207 นะครับ นี่ has been sent นะครับ ได้ทำการส่งไปละ เราลองดูซิว่าใน Binance มันเข้าไหม recheck อีกทีหนึ่ง Refresh ก่อน ที่จริงถ้าเกิด Binance เข้าอ่ะมันจะต้องแจ้งเตือนในอีเมลของ Binance ด้วยนะครับ น่าจะไม่เข้านะอยู่ในโลกบล็อกเชนก็คือกำลังทำการปิดบล็อกอยู่นะครับ ในฝั่งของUSDT นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูประวัติในการถอนอีกทีหนึ่งดิว่าฝั่งของ Withdraw ตรงเนี้ย เขาทำการถอนไปตอน สองทุ่ม สองนาทีเนาะ ก็ถูกต้องละตะกี้ที่เรากดโอนปุ๊บแล้วก็มาตอนสองทุ่มสองนาทีเลย แต่ตอนนี้3นาทีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นบางที BSC อาจจะช้ากว่าทอนก็ได้ เราจ่ายทอนปุ๊บเสียค่าธรรมเนียม1ดอลก็จริงเร็วกว่านะครับ แต่บางที BSC อาจจะ slow กว่าช้ากว่า เข้ามาแล้วนะครับ Deposit Confirm ของฝั่ง Binance คุณได้รับเงินแล้ว 207 ดอลลาร์นะครับระยะเวลาเนี่ยเมื่อกี้ประมาณ เข้ามาตอน สองทุ่มห้านาทีใช่ป่ะ ก็ประมาณ 3 นาทีเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาลอง compare ดูเนาะในฝั่งของ BSC กับ Tron เนี่ยระยะเวลาใกล้ๆกันเลย BSC ฟรีโอนฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีให้เลือกเนี่ยเราก็เลือกเป็น BSC ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมในการโอนนะ ก็เมื่อกี้ลอง test Tron ให้เพื่อนดูนะครับเพื่อโอนไปใน exchange อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ข้อสรุปแล้ว ถ้าเกิดเราใช้ USDT เนี่ยเราจะต้องใช้ BSC โอนไปที่FTX นะครับถึงจะฟรีเลยไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะครับแล้วสรุปความรู้ในวันนี้กันนะครับ เราก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดเราจะโอนจาก Binance ไป FTX เนี่ยโดยใช้ stable coin นะครับต้องใช้ network อะไรนะครับถึงจะถูกที่สุดแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีด้วยไม่นานเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราโอนจาก FTX กลับมาที่ Binance เนี่ยให้เราเลือก BSC เนี่ยมันก็จะมีค่าธรรมเนียมในการโอนฟรีเลยไม่เสียค่าธรรมเนียมคือ 0 บาทเลยนะครับและถ้าใครที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามในคอมเมนต์ของ YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าใน chat box ของทางเพจลองทุนนะครับใน Facebook นะครับและถ้าใครที่ชอบเนื้อหาที่ทางเรารวบรวมข้อมูลมาให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งของ Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market ด้วยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากจะ support อยากจะ donate ให้กับทางช่องนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ